สำบายดีค่ะพี่น้องป้องปาย มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ เอฟ ซี ของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร เอฟ ซี ของอีหลาน้อยอ๊ะอายสกุณาพร หลังจากที่มีดราม่าแน่จักหน่อย โน่นนี่นั่น กับทางหมอลำเสียงวิหก ที่พ่อ พ่อนกพ่อจ๋าได้ออกมาโพสต์ สองสามมื้อที่แล้ว น่าสิมีผลกับ จิตใจของอีหลาน้อย น่าสิรู้ว่ามีดราม่าเกิดขึ้นแล้วใน ใน ในเรื่องใดทุกสิ่งทุกอย่างก็แล้วแต่ อาจสิกระทบกับอีหลาน้อยหน่อยนึง <coughs> หรือไม่ก็กระทบแรงอยู่เหมือนกัน จั่งให้เฮ็ดให้อีหลาน้อยออกมาโพสต์ บ่รู้ว่าเป็นโพสต์ ซึ้งหรือโพสต์เศร้าก็บ่รู้ แต่ที่แน่ๆอีหลาน้อยเคลื่อนไหว ไม่รู้ว่าน้องโพสต์เองหรือว่ามีคนโพสต์ให้ แต่คุณย่าเข้าใจว่า น้องน้องน่ะสิโพสต์เอง เพราะว่าน้อง ก็สามารถเข้าใจในภาษาไทยสามารถอ่านเขียนได้แล้วเด็กน้อยป ห้า ก็น่าสิเข้าใจในประโยคในภาษาไทยได้ดีพอประมาณ น้องน่าสิโพสต์เองคุณคุณย่าประมาณว่า ถ้าคาดการณ์ผิดก็ ขออภัย แต่คิดว่าเป็นการโพสต์ของความรู้สึกของน้องเอง น้องได้โพสต์ว่าจั่งใดพี่น้อง อีหลาน้อยได้โพสต์ว่า หนูอยู่บนเวทีถึงจะสวยมากแค่ใด พอลงเวทีมา หนูก็เป็นอ๊ะอายคนเดิม อ๊ะอายที่อยู่กับป่ามัน อ๊ะอายคนนี้ จะไม่ลืมว่าตัวเองเคยเป็นยังไง ไม่ว่าจะดังแค่ไหน แต่ก็จะเป็นอ๊ะอายคนเดิมของพ่อจ๋า แต่ก็จะเป็นอ๊ะอายคนเดิม พ่อจ๋าสอนหนูตลอดค่ะ หนูจะไม่ลืมบุญคุณ ผู้ที่ให้โอกาสหนูจากเด็กหญิงปวีรัตน์เป็นสกุณาพร อันนี้คือโพสต์ของอีหลาน้อย แสดงว่าอีหลาน้อยก็ก็ติดตามความเคลื่อนไหวในในโลกโซเชียล เพราะว่าน้องมีโทรศัพท์ น้องน่าสิ สิได้อ่านอยู่ เพราะน้องน่าสิติดตามเพจของพ่อจ๋า ก็เลยรู้ความเป็นไปเป็นมาของ ของเรื่องที่ดราม่า สองสามมื้อคืนหลัง จึงทำให้เด็กน้อย ออกมาโพสต์จั่งซี้ มองในแง่หนึ่งคือเป็นแง่ดีที่อีหล่ารู้ตัวดีว่าอีหล่าอยู่ในระดับใดแล้วตอนนี้ แล้วน้องก็น้องยังอยู่นำกับพ่อจ๋าตลอด แต่ความที่โอเคเลย เราอาจสิมอง ผู้หลักผู้ใหญ่อาจสิมองเห็นในอนาคตว่าน้องดังแต่น้อย น้องสิควบคุมเจ้าของได้บ่ คนที่สิรู้ดีที่สุดก็คือพ่อจ๋า พ่อจ๋าจะเป็นคนรู้พฤติกรรมของเด็กน้อยดีที่สุด ไทเฮาเจ้าข่อยก็บ่รู้ดอก การที่พ่อจ๋าออกมาโพสต์ตอนนั้นว่าพ่อจ๋าสอนอีหล่าเสมอ อีหล่าต้องไปอ่านเจอ ตอนนี้อีหล่าก็ได้ออกมายืนยันแล้ว อาจสิยืนยันกับพ่อจ๋าหรือยืนยันกับ เอฟ ซี อันนี้เฮาบ่รู้ว่าน้องคุยหมายถึงใครที่น้องออกมา เฮาบ่รู้ว่าน้องสื่อถึงผู้ใด แต่ที่แน่ๆน้องสื่อในแง่บวก ก็หวังว่าไม่ใช่เป็นการกระทบกระเทือนจิตใจของอีหลาแหละ แต่เป็นการมาออกมายืนยันตัวตน ยืนยันความ ความจริงใจใน ในตัวของเจ้าของว่าอีหลาบ่ลืมพ่อจ๋าแน่นอน พ่อจ๋าคือเป็นคนเอาอีหลามาจากป่ามัน ตอนนี้อีหลาก็คือขึ้นเวทีก็สวยงามแหละ ขึ้นเวทีก็เป็นสกุณาพร แต่ลงเวทีมาก็เป็นปวีรัตน์คือเก่า ก็ขอให้อีหลารักษาความดีความงามตรงนี้ให้มัน ให้มันได้เด้อลูกเด้อ ทุกคนเป็นห่วงอีหลา อีหลาออกมาโพสต์แบบนี้คือที่โพสต์ไปพ่อจ๋าถ้าหนูหมายถึงทุกคนแหละ ทุกคน ที่มันเกิดขึ้น ที่ออกมาโน่นนี่นั่น ก็หมายถึงทุกคนเป็นห่วงอีหลา โอเคแล้วอีหลาบ่ทันได้เป็น บ่ทันได้มีพฤติกรรมอิหยังแต่ แต่ แต่เพิ่นสอนอีหลาไว้ก่อน เพราะว่าหนูดังไวไงลูก ดังตั้งแต่เด็ก คือการ การดังเร็วนี่มันมี มันมีข้อดีข้อเสีย คือหนึ่ง อีหลาสามารถหาเงินแต่น้อยได้ นี่เป็นข้อดี อีหลาสามารถเลี้ยงปู่เลี้ยงย่าได้ มันเป็นข้อดีแต่น้อยของเด็กปัจจุบัน ซึ่งหายากแฮง บ่เป็นว่าเป็นปัจจุบันเด็กแบบเด็กมาแต่ไสล่ะ ถ้าดังตั้งแต่อายุสิบเอ็ดปีแล้วหาเงินเลี้ยงครอบครัวได้ตั้งแต่ตอนนี้ คือหายากมาก นี่คือข้อดีของอีหลา ข้อที่สองคือข้อเสีย ข้อเสียคือหนูมาอยู่ในวงการมายาแต่น้อย หนูมา วงการหมอลำวงการอะไรก็ช่างถือเป็นการวงการมายาการแสดงการอิหยังถือเป็นวงการมายา มันสิเฮ็ดให้ จิตใจเด็กน้อยเป็นจั่งใดแหน่ก็บ่รู้นี่คือข้อเสีย จั่งมีมีมีคำสั่งสอนเสมอมีคำบอกเสมอว่าหนูต้องระมัดระวังตัวเอง เพราะว่าการดังไวนี่อาจสิเป็นผลเสียกับอีหล่า หรือเป็นประโยชน์กับอีหล่าเฮาบ่รู้แต่ถ้าหนู คิดได้แบบที่หนูโพสต์ มันเป็นความมันเป็นข้อดีสำหรับอีหล่าที่สิเดินก้าวไปในสายนี้อย่างงดงาม ขอให้อีหล่ารักษาคำมั่นสัญญาข้อนี้ไว้เด้อลูกเด้อ คือไม่ไม่ย่าบ่รู้ดอกว่าในอนาคตมันสิเป็นจั่งใดผู้หลักผู้ใหญ่บ่ทันได้รู้บ่มีผู้ใดรู้จักคนลูกอีหล่าก็บ่รู้ แต่หนูออกมาอย่างเงี้ยดีแล้วเป็นการสัญญากับตัวเองสัญญากับพ่อจ๋าสัญญากับ เอฟ ซี ทุกๆคนสิได้ ให้ความสบายใจกับทุกฝ่ายไม่ต่อไปนี้ก็บ่บ่มีอิหยังสิมาค้างคาใจ แล้วหนูก็ทำงานแล้วก็ดูแลตัวเองไป พวก เอฟ ซี พวกย่าๆที่อยู่ข้างหลังคุณย่าที่อยู่ข้างหลังก็สิซอยเป็นพลังบวกให้อีหล่าจะคอยเชียร์ จะคอย สิคอยหนุนให้อีหล่าเดินไปในสายนี้จนกว่าอีหล่าสิประสบความสำเร็จความสำเร็จของเด็กน้อยจากป่ามัน อายุแค่สิบเอ็ดปีสามารถดังได้ขนาดนี้ก็ขอให้หนูรักษาความดีความงามตอนเนี้ยเหมือนเกลือรักษาความเค็มนะลูก อันใดดีก็เก็บไปปฏิบัติอันใดบ่ดีอีหล่าก็เก็บเป็นเป็นบทเรียน หนูหนูบ่ต้องเสียใจถ้ามีคนมาด่ามากล่าวเตือนหนูหนูต้องเก็บไปเป็นข้อคิดสำหรับชีวิตการ การเป็นศิลปินของหนู คุณย่าขออวยพรให้หนูเดินทางกับสายเส้นนี้ อย่างสง่างาม และ โด่งดัง ทั่วฟ้าเมืองไทย เหมือนที่หนูและทุกๆคนต้องการ คุณย่าฝากไว้แค่นี้ก่อนอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้คุณย่าด้วยค่ะเด้อสวัสดีค่ะ